สวัสดีนะคะสวัสดีนะักเรียนทุกๆคนเลยนะคะเอาล่ะเมื่อชั่วโมงที่9เราเดือนใหม่ขึ้นเรื่องใหม่พอดีเลยนะของปสาของเราเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารใช่ไหมคะชื่อหน่วยของเขาคือยั m มี Food ถูกไหมคะอ่าเมื่อเห็นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าวันนี้คุณครูใช้สมุดนะคะป .3 มจะมีรายละเอียดเยอะกว่าน้องๆหน,น่อยเราจะเริ่มเรียนพวกพูดให้เป็นประโยคและใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่าวันนี้เราจะเรียนหลักการกันนะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวนักเรียนเขียนที่ก่อนนะคะเหมือนเดิมด้านบนบันพฤรืงหัดเป็นของห้องปอ .3 ทับ1นะคะส่วนด้านล่าง f รายเดตรงนี้เป็นของ3ทั2ตรงนี้เป็นของ3ทั1นะคะใครเสร็จใครเขียนยังไม่เสร็จหยุดไว้ก่อนแล้วเขียนให้เสร็จนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วเราจะไปเริ่มต้นด้วยวิดีโอคลิปจากคุณครูก่อนนะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรไป Hello, my name is Matt. What's your name? It's great to see you. I'm hungry. Whoa, Toons, you scared me. Matt, are you hungry? Yes. Watch this. What? Wow. What do you want to eat? I want a เขาบอกเขาถามว่าอะไรเมื่อคราวที่แล้วเราได้ดูคลิปนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ What do you want to eat ว่าอะไรคุณต้องการจะกินอะไรใช่ไหมเขาเขียนว่าอะไร I want a banana ทีนี้วันนี้ครูจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เขาจะใช้อ uh, นะนั่นเลยเห็นไหม I want a banana ะดูคลิปนี้ให้จบก่อนแน่นอน Magic Cool Dream English Kids Sandwich Sandwich, sandwich. Salad oh, sandwich. Salad Hot dog Hot dog Hamburger Hamburger, Hamburger. Banana Banana Salad. If you listen to the sound of Hamburger, you will hear the sound of R at the end. Hamburger R at Hot dog Hot dog <coughs> Hamburger Hamburger Banana Banana, Banana. Taco Taco What do you want to eat here we go What do you want to eat? What do you want to eat? I want a sandwich I want a sandwich sandwich What do you want? you want to eat i want to sell it i want to sell it sell it what do you want to eat what do you want to eat i want a hot dog i want a hot dog hot dog do you want some broccoli cake no thank you h เมื่อกี้เขาไม่ได้ใช้อะแล้วนะเล่นเห็นไหม ต้องดูลอง No เน้าใช้คำว่าซับมาด้วยเพราะนั้นนักเรียนสังเกตเดี๋ยวครูจะดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับเรื่อง what do you want to eat เหมือนกันแต่เวลาตอบเขาจะไม่ตอบว่าอ่ะอีกต่อบไปแล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องเนยกันนะักเรียนลองค่อยๆศึกษาดูนะคะค่อยๆมองดูอย่าเพิ่งเปิดข้ามนะใจเย็นๆ thank you uh. A little bit faster. Here we go. What do you want to eat? What do you want to eat? I want a hamburger. I want a hamburger. Hamburger. What do you want to eat? What do you want to eat? I want a banana. I want a banana. Banana. What do you want to eat? What do you want to eat? อ้าวเรียบร้อย <Great S 2> นี่คือพาร์ทหนึ่งที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่คือพาร์ 1. ทหนึ่งทีนี้มาดูพาร์ทสองว่าเขาต้องการอะไรเขากินอะไรแล้วเขา <Hello. S 2> ใช้ยังไง My name is Matt Your name? เอาตอบเขาหน่อย My name is It's great <S to see you I'm hungry w o w tune you scared me <M> เขาบอกว่าอะไร Tune you scared me แปบลบว่าอะไรไม่ใช่คุณกลัวฉันนะคือคุณนะทำให้ฉันกลัวนะเนี่ยตกใจนะเนี่ยแบบเนี้ย huh? Are you hungry Yes Watch this สวัสดีค่ะ What you want to eat? I want some pizza เห็นไหมเขาใช้คำว่าอะไรแล้วซัมแล้วซัมเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะกับซัมใช้ต่างกันยังไงนั้นลองสังเกตในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนสรุปกันในสมุดนะคะออาลองดู Magic cool Dream English Kids Pizza Pizza Rice. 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 Cheese. Pa, pa. What do you want to eat? What do you want to eat? I want some cheese. I want some cheese. Cheese! Do you want some spider spaghetti? No! Thank you! What do you want to eat? What do you want to eat? I want some soup. I want some soon. soup. Soup. What, what do you eat? want to eat? What do you want to eat? I want some fish. I want some fish. Fish. What, what do, do you, want you want to eat? What do you want to eat? I want some ice cream. I want some ice cream. I cookies Thank อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเขาใช้อยู่2องคำเวลาเขาตอบคืออะกับซัมอ่าวันเรามาดูคำถามกันนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเล่นกับคุณครูจะมีการทั้งฟังพูดอ่าแล้วก็เขียนมาด้วยนะคะเอามาพร้อมกันทีนี้เรามาเริ่มที่ คําถามก่อนนะคะแบยเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลย What do you want to eat? คุณครูบอกแล้วนะคะคุณครูบอกเสมอเลยเวลาแก้งานให้คือ1คําไม่เขียนติดกันเห็นไหมคะเราจะเว้นวรรคถ้าเป็นภาษาอังกฤษ what เว้นวรรค do เว้นวรรค you เว้นวรรค want เว้นวรรคเห็นไหมคะ what do you want to eat เติมตัวทีมีตัวทีด้านหลังเอาเสียงเธอด้านหลัง what do you want to eat ใส่เครื่องหมายคำถามด้วย what Do you want to eat? What do you want to eat? What do you want to eat? Tongan อะไรนี่คือคำถามนะคะเอามาดูในส่วนของคำตอบเวลาตอบคุณครูขอย้ำนิดนึงนะคะเวลาเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ก่อนนักเรียนเส้นสีแดงของคุณครูไหมเขียนวันที่แล้วขีดเส้นใต้ก่อนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะมันจะได้หน้ามองว่าอ๋อโอเคนี่วันที่นะ เดี๋ยววันที่เสร็จแล้วนะักเเลยงขีดเส้นใต้ให้ครูนิดหนึ่งนะลูกนะบางคนขีดมาบางคนไม่ขีดมาค่อยๆปรับไปลูกเวลาตอบตอบ i want ทีนี้จะมีสองทางเลือกแล้วทีนี้ i want a หรือว่า and เดี่ยคู่แข่ขงครับอ่านให้ไปทีแล้วบรรทัดดีกว่าเดี๋ยวงง I want อ uh, หรือ and I want ตัวนี้อ่านว่าอะตัวนี้อ่านว่า a n น I want and ไม่ดีกว่ามันมัน ถ้าเขียนตามตัวมันคือ n แต่ว่ามันออกเอาเสียงว่าแอนนะทั้เรียน and, and. แอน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 ไม่เอกแล้วกันเนาะแอนอืมอืมโอเคยากจัง i want อ่ะกับแอนทีนี้มาดูวิธีการใช้มันจะไม่เหมือนกันเราจะเริ่มมีกรอบเข้ามาแล้ว i want อ่ะหรือแอนอ่ะหรือแอนคำนี้ตัวสีฟ้าตรงนี้ใช้กับคำนาม นับได้แต่ว่าจะต้องเป็นเอก,กพจน์ใส่เราจัเหมือนคุณครูเลยอะหรือแอนบวกด้วยคำนามนับได้เอก,กพจน์คำว่าเอกแปลว่าหนึ่งเอก,กพจน์คือมีชิ้นเดียวมีอย่างเดียว มีชิ้นเดียวมีอย่างเดียวคำนามคืออะไรเดี๋ยวเราคุยกันก่อนคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่นักเรียนเรียนกันมาแล้วในภาษาไทยคุณครูทวนให้ถ้านักเรียนเรียนภาษาไทยเข้าใจภาษาอังกฤษมันจะเราจะลิงก์กันมันแค่เปลี่ยนภาษาเฉยๆหลักการคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นคำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่เช่นอะไรอะของกินทุกอย่างเป็นคำนามได้หมดอยู่ที่ว่าจะนับได้หรือไม่ได้ ต๊ะเก้าอี้ดินสอรอบๆตัวนักเรียนทีวีที่เป็นสิ่งของทั้งหมดเป็นคำนามทั้งหมดโอเคนะอ้าเรียบร้อยคำนามเอกพจน์เอกพจน์คืออาจจะโน้ตไว้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวอันเดียวอย่างเงี้ยต่อไป อีกอันนึงหรือเราจะเป็น I want ขอโทษค่ะคุณครูเขียนเบียดไปหน่อย I want ตัวต่อไปคือ some I want some บวกด้วยอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ I want วันนี้ครูจะให้หนักเรียนกิจกรรมนักเรียนมาแยก ความแตกต่างให้ออกระหว่างคำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ I want some สมุดของนักเรียนเวลาเรียนจดที่คุณครูเขียนเนี่ยคุณครูให้สิทธิ์เต็มที่นักเรียนจะใช้สีระบายตรงไหนก็ได้วงตรงไหนก็ได้ให้มันดูน่าอ่านเพราะคนที่อ่านคือนักเรียนถูกไหมคะเวลาเรียนอ่านไปเตรียมตัวสอบ I want some s o m บวกกับอะไรบวกกับนามบวกคำนาม นับได้แต่ว่าเป็นพระหูพธน์บวกสองอย่างนะบวกหนึ่งคำนามนับได้พระหูพธน์และก็สองสองบวกสองอย่างนะสำคัญนะคำนามนับไม่ได้ นามนับได้พระหูพจน์ได้เลนมีหูมากกว่าหนึ่งให้จําแบบนี้หูตรงนี้พระหูนี่นักเรียนจําไว้ว่าเรามีหูแค่ข้างเดียวไหมไม่เรามีหูมากกว่าหนึ่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพระหูก็คือมากกว่าหนึ่งชิ้นขึ้นไปเรียกพราหูพจน์ทั้งหมดนี่คือเทคนิคการจำของครูเมื่อตอนเด็กๆคุณครูจะแยกไม่ออกระหว่างเอกกับพจน์กับพระหูพจน์เออันไหนมันมากกว่าหนึ่งอันไหนมันหนึ่งเดียววะจําคําว่าหูไว้พระหูหูเรามีกี่ข้างสองข้างมากกว่าหนึ่งแสดงว่ามันคือ ไม่ใช่เอกภพมันคือมากกว่าหนึ่งมันคือหลายชิ้นหลายอันขึ้นไปโอเคนะคะอ่ะครูเรียบร้อย I want I want แปลว่าฉันต้องการฉันต้องการต้องการอะไรว่าไปนะคะเรียบร้อยทีนี้นยนจะงงว่าคำนามนับไม่ได้จะดูจากอะไรนับได้นัยนจะรู้อยู่แล้วทั่วๆไป แต่ทีนี้นับได้เราไม่ต้องบอกแต่ต้อง mm. นักเรียนต้องเข้าใจว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาของเราเขาจะแยกชิ้นนับได้กับนับไม่ได้ต่างจากเราเพราะฉะนั้นคุณครูให้หลักหลักๆมาเดี๋ยวนักเรียนไปเรียนในชั้นต่อๆไปเพิ่มเติมอีกแต่นี่คุณครูให้หลักการดูง่ายๆพื้นฐานมาเอามาดูโน้ตของครูเราใจใสเราใจเหมือนค,ครูเลยสําคัญเลยตรงนี้ คุณครูขอเปลี่ยนสีดีกว่าคุณครูมีหลายสียนียน,นักเรียนแล้วแต่นักเรียนชอบแล้วกันนักเรียนจะแล้วแต่ครูไม่ว่าเลยครูให้อิสระในการจดเลคเชอร์เต็มที่แต่ว่าอ่านรู้เรื่องพอคำคำนามนับไม่ได้ดูจากเอาแหละ ทีนี้คุณครูให้หลักการดูแค่3ามข้อเท่านั้นนั่นเลยเอาหลักการดูนี้ไปแยกวันนี้คุณครูคให้การบ้านแค่แยกเฉยๆแยกให้ได้ว่านี่นับได้ไหมนี่นับได้ไหมนับได,ได้หรือนับได้เท่านั้นพอโอเคนะใครไม่ทันย้อนกลับไปดูนะคุณครูขอไปก่อนเลยนะักเรียนสามารถย้อนกลับได้ดูย้อนหลังได้นะคะอ่ะดูจากอะไรหของเหลวของเหลวนะักเรียนเข้าใจคําว่าของเหลวไหมลูก ของเหลวคืออะไรลูกของเหลวก็น้ํานมที่ใช้ดื่มคือของเหลวทั้งหมดน้ํามันเป็นของเหลวอ,อย่างเงี้ยน้าปลาเป็นของเหลวอ,อะไรที่มีลักษณะเป็นของเหลวใช่หมดนั่นนับไม่ได้เค okay, นะหลักๆนะครูให้หลักๆสองเอายกตัวอย่างครูยกตัวอย่างหน่ยอยถ้าครูเขียนคําว่า ex คือ example คือตัวอย่างนะตัวอย่างเช่น milk milk ค,คืออะไรนะียน milk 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 คือนมอย่างเงี้ย milk water น้ำอย่างเงี้ยอีกอันหนึ่งอ่ะ beer อย่างเงี้ยนั้นไม่ได้โอเคนะต่อไปข้อที่สองอะอะไรที่เป็นเม็ดเม็ด นี่เราพูดแบบให้เราเข้าใจง่ายๆกันเม็ดๆเช่นอะไรน้ำตาลอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวคุณครูขอพายคุณครูยกตัวอย่างภาษาไทยก่อนดีกว่าแล้เราจะจะ,จะได้เออมันจะได้ไปลิงก์กันไม่ดีกว่าจริงๆตามหลังเล่นจําไปเรียนภาษาอังกฤษเลยดีกว่าจะดูสับสนสับสนนี้หน่อยนะคุณครูอะอะไรที่เป็นเม็ดๆเช่นชูกอร์ูกอร์คือน้ําตาลนี้ชูกอร์เดี๋ยวคูณแขงคําแปลให้เอาไหม มองไม่เห็นอนะพยักหน้าหรือว่าไฟหัวแต่นั้นเล่นเขียนลงไปเพิ่มก็ได้ชูกาน้ำตาลอะครูเขียนให้ก็ได้น้ำตาลหรือไรซ์ rice. เมื่อกี้ในใ,ในในวิดีโอมีไรซ์ไรซ์คือข้าวนี่ยไรซ์คือข้าวแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆได้หมดเลยทุกอย่างเกลือ อย่างเงี้ยได้หมดเครื่องปรุงที่เป็นเม็ดเม็ดข้าวอย่างนะเงี้ยน้าเรนนึกถึงลักษณะที่เป็นเม็ดข้าวถ้าเม็ดข้าวนับไม่ได้อะไรที่เป็นเม็ดนับไม่ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเม็ดกาแฟนับได้ไหมลูกเป็นเม็ดหรือเป็นเมล็ดก็ได้ได้หมดทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นน้กเรียนคุณครูถามว่าขานมปังบ้านเรานับเป็นแผ่นเนี่ยนะักเรนว่าจริงๆขนมปังบ้านเขาจะนับได้ไหมขนมปังบ้านเขานับไม่ได้นะเพราะขนมปังทํามาจากอะไรแป้ง ถูกไหมแป้งมีลักษณะเป็นผงผงถูกป่ะอะไรที่เป็นเม็ดเม็ดเอาเรียกเขียนต่อด้านล่างตรงนี้ก็ได้ด้วยเป็นผงผงละเอียดละเอียดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้อ่ะออะเขียนอย่างนี้เลยนะเขียนต่อแบบครูเลยนะครูยกตัวอย่างให้จะได้เอาหลักการไปใช้สิ่งสุดท้ายข้อที่สามเกิดจาก การรวมกันของสิ่งต่างๆเช่นอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงเช่นเค้กเค้กทำมาจากอะไร เนยแป้งต่างๆใช่ไหมคะเนยก็นาไม่ได้เนยมันทมาจากนมถูกไหมเรียนนึกถึงภาพที่มันเกิดขึ้นโยเกิดนับได้ไหมนับไม่ได้เค้กช็อกโกแลตอย่างเงี้ยช็อกโกแลตนับไม่ได้ทําไมช็อกโกแลตถึงนับไม่ได้ช็อกโกแลตมันคือมาจากอะไรผงโกโก้ถูกไหมจริงๆแล้วนะ่ะช็อกโกแลตมันมาจากผงช็อกโกแลตเพราะนั้นช็อกโกแลตนับไม่ได้อืม อะไรอีกขนมปังถ้าขนมปังที่เป็นแผ่นน้ำไม่ได้แต่ขนมแต่ถ้าเกิดเป็นแซนด์วิชแซนด์วิชมันเกิดการเกิดการทําให้มันเป็นชิ้นแล้วแซนด์วิชนําได้งงค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างเงี้ยเป็นต้นขนมปังเบรดเอ้าเอาเอา,เอาหลักการไปเอาหลักการไปก่อนเท่านี้นำ้ำน้ำไม่ได้ให้ดูหลักๆแค่นี้ก่อนเดีย๋ยวรายละเอียดยิบย่อยเข้าไปเรียนเพิ่มเอาเรียนกับครูเอาเท่านี้ก่อน คองเหลวน้าไม่ได้อะไรเม็ดเม็ดผงผงละเอียดน้ำไม่ได้เกิดจากการรวมตัวของสิ่งต่างๆเกิดจากการรวมตัวของแป้งให้ออกมาเป็นอะไรให้ออกมาเป็นเค้กขนมปังเกิดจากการรวมตัวของนมครีมให้ออกมาเป็นไอศครีมเงี้ยนําไม่ได้เพราะนั้นไอศครีมบ้านเราเรียกเป็นลูกเป็นแท่งเป็นก้อนบ้านเขาน้ำไม่ได้นะจ๊ะไอศครีมนะ่ถ้าใส่ถ้วยนับถ้วยได้แต่ถ้าไม่ใส่นับไม่ได้โอเคนะ อ่าวขีดเส้นใต้อาจจะยังไม่โอเคไม่เป็นไรอืมไม่ใช่ภาษาเราค่อยๆเรียนไปลูกเอาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะทีนี้คุณดูกันบ้านอ่าวกันบ้านวันนี้ทำในสมุดนั่นแหละ สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะนักเรียนเขาตรวจเชิงลุกกันอยู่นะเพราะนั้นนักเรียนดูแลตัวเองดีๆนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ใครของใครไม่ต้องลงก็ได้ามาเขียนวันที่ข้างบนแล้วโอเคการบ้านวันนี้คุณครูจะให้แยกแยกคำนามนับได้ ับคำนามนับไม่ได้โอเคเรียบร้อยทีนี้นะักเรียนนับช่องเลยเรามีกี่ช่องเดี๋ยวครูหยิบสมุดก่อนนับช่องทำไมาให้ง่ายต่อการแบ่งครึ่งไงเดี๋ยวครูนับก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดแปดกับเก้าแปดเอาเก้าช่องแล้วกันนับไป 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่หรอครูมดอ๋อใช่ก็ช่องของครูกับของหนูไม่เหมือนกันไงมาสองสี่หกแปดเอ 2, 4, 6, 8, เอเก้า 9. แแล้วกันในสมุนนักเรนจะเป็นแค่8ดพอให้มันได้ครึ่งนึงนะในสมุดของนักเรีนนะักนเรนนับไป8ดช่องของหนูนะลูกนะเสร็จแล้วนะักนะเรนต,ตีเส้นแบ่งแบบคุณครูเราจะแบ่งครึ่งกันนะคะตีตารางก่อน ให้เส้นที่แบ่งอยู่หลังกับช่องหลังจากช่องที่8แบบคุณครูนะโอเคแบบนี้สมุดคุณครูอาจจะดูไม่ขึ่งกลางเพราะว่าหน้าจอของคุณครูไม่เหมือนกับสมุดของนักเรียนนักเรียนดูสมุดของตัวเองเป็นหลักนะลูกมันจะครึ่งพอดีคุณครูนับแล้วคํานามนับไม่ได้ก็ตีเส้นปิดตารางหัวตารางนี่คือหัวตารางเอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเอามาดูเอาหนังสือขึ้นมานะคะหน้า open your book หนังสือเล่มสีเขียวหูก open your book page 60 and 61เปิดคู่กันไว้เลยคือหน้าอาหารมาื่วานที่เราเรียนไปนั่นแหละอ่ะก็คือหน้านี้ที่เราเรียนไปมี apple sandwich banana hamburger orange เวลาเรียนเติมนักเรียนตัดตัว s SO. ออก เพราะว่าอันนี้มันมีหลายอันถูกไหมคุณครูให้นียใช้คาศัพท์ในหน้าหกสิเอ็ดไอ้หกสิบและหกสิบเอ็ดข้างๆกันมาแยกว่าอันไหนเป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้โอเคนะอันไหนคือนามนับได้กับนาบไม่ได้ครูยกตัวอย่างให้นามนับได้ก่อนคุณครูให้อะไรดีอืมหน้านี้เดียวกับแอปเปิลนับได้แน่นอนแอปเปิลแอปเปิล ครูคก็เขียนก่อนเลยแอป l e ลแค่นี้กันบ้านส่วนอันไหนคือน้ำน้ำไม่ได้คลผลอให้อะไรคือ,อะไรของเหลวเป็นผงผงใช่ไหมหรือรวมกันของสิ่งต่างๆหน้านี้มีอะไรครูคมีช็อกโกแลตใช่ไหมเกิดจากการรวมกันของสิ่งต่างๆครูก็เอาช็อกโกแลตไปเขียนในช่องคำนามนับไม่ได้งานของครูมีแค่นี้มันมีทั้งหมด1ิบคำนะคะหน้า หกสิบมีห้าคำหนะ้าหกสิบเอ็ดมันมีหกหกคำก็จริงไอ 7, ้เจ็ดคำเดี๋ยวแล้วนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคำมีสิบเอ็ดคำแซนวิชมันมี3นะ้นะนั่นเลยไม่ต้องใส่3้นะลูกนะนั่นะเลยก็ใส่มาให้คุณครูแค่นี้แหละแยกมาให้คุณครูเสร็จแล้วก็มาส่งนับได้กับนับไม่ได้แยกให้ออกแยกให้เป็นก่อน ใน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 สัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้านะก็จะเป็นเราจะเรียนเรื่องอาหารกันทั้งสัปดาห์แล้วก็ทั้งเดือนนี้แหละนะให้แล้วเรียนรู้จักถามตอบได้คุณครูมีกิจกรรมเยอะแยมะมากมายเกี่ยวกับอาหารนะอ้าวถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะขอบคุณสําหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ